สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันพลาและฟิกเกอร์วันพีชที่ออกใหม่ในเดือนนี้กันนะครับ สำหรับตัวแรกจะเป็น MG 1:100 Qubeley Embryo Mobile Suit จาก Gundam Build Driver Gim and Ball World Challenge Mobile Suit ตัวนี้มีต้นแบบมาจากตัว Qubeley ครับ จะมีการออกแบบให้พื้นผิววัสดุเนี่ยดูคล้ายกับผิวกระจก แถมด้วยตัว decal น้ำแบบสะท้อนแสงเพื่อเพิ่มความหรูหราครับ ในชิ้นส่วนสีขาวจะถูกฉีดพลาสติกแบบขึ้นเงา สำหรับชิ้นส่วนที่เป็นสีน้ำเงินม่วงและสีเทา ในส่วนของข้อมือและจอยข้อต่อต่างๆ จะเป็นพลาสติกที่ถูกฉีดแบบขึ้นเงาให้มีลักษณะคล้ายกับสีเมทัลลิกครับ ส่วนของอาวุธกันพลาตัวนี้ก็คือตัว beam saber และก็ตัว funnel ราคาจะอยู่ที่ 5,940 เยนครับ ตัวต่อมากับ HG 1:144 Crossbone Gundam X1 Full Cross กันดั้มจากซีรีส์ Mobile Suit Crossbone Gundam Steel 7 อาวุธและชุดคลอสที่มีโมเดลสีตรงตามต้นฉบับมังงะครับ มาพร้อมกับอาวุธเต็มรูปแบบที่มีมาให้เลือกมากมาย อย่างเช่นตัว Peacock Smasher อาวุธลักษณะหน้าไม้ที่มีปืนลำแสงแยกออกมา 9 กระบอก ทำให้สามารถยิงได้ในทุกรูปแบบ มุรามาสะบลัสเตอร์ อาวุธคล้ายดาบที่มีด้ามจับเป็นปืน และมีตัวหัวกะโหลกไขว้อยู่ทางด้านข้างครับ สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล แถมด้วยมีตัวเอฟเฟกต์พาสไฟสีชมพูเพิ่มเติมมาให้ด้วยครับ Screw Whip อาวุธแส้ปลายแหลมที่สามารถหมุนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นสว่านเพิ่มพลังในการเจาะเกราะได้ ในส่วนของหัวกะโหลกที่ไหล่สามารถถอดไปติดตั้งที่แขนได้ครับ สำหรับ Crossbone Gundam X1 Full Cross จะมีอาวุธและ part เสริมมาให้แบบจัดเต็ม ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,530 เยนครับ HG ตัวต่อมากับ HG Gem Knight Seeker Mobile Suit จากภาค Mobile Suit Gundam The Origin Mobile Suit จากสหพันธ์โลกตัวนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในภารกิจโจมตีโดยเฉพาะครับ ลักษณะของหัวชุดเกราะและปืนมีการออกแบบใหม่ มี thruster ติดเพิ่มตรง backpack ด้านหลังที่สามารถขยับได้ ตรงหน้าอกก็เพิ่มส่วนของ thruster เข้ามาด้วยครับ thruster จะเป็นแบบข้อต่อหมุนได้ทำให้มีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว decal เครื่องหมายต่างๆ ก็จะเป็นตัวที่ถูกออกแบบใหม่ครับ ในส่วนของหัวแว่น Night Vision เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบหัวปกติได้ครับ อาวุธที่มีมาให้ก็คือ beam gun แบบพิเศษ beam spray gun และก็ beam saber ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,530 เยนครับ ต่อมากับ HGUC 1:144 Rictus Mobile Suit ฝั่งตัวร้ายจากซีรีส์ Mobile Suit Crossbone Gundam Steel 7 ตัวนี้เป็น Mobile Suit ที่มีรูปร่างประหลาดมากๆครับ ชิ้นส่วนสีขาวและสีม่วงถูกฉีดขึ้นรูปให้มีลักษณะเงา สร้างความแวววาวให้กับชิ้นงาน ในส่วนของแขนด้านซ้ายมีลักษณะคล้ายเป็นก้ามปูครับ และทางแขนด้านขวาเนี่ยจะเป็นอาวุธ beam axe เสริมด้วยเอฟเฟกต์ใสสีเขียว Mobile Suit ตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็น Mobile Armor ตัวที่มีลักษณะคล้ายกับนิ้วมือได้ เสริมด้วยเอฟเฟกต์ชิ้นใสเพิ่มความสวยงาม ในส่วนของการแปลงร่างเป็น Mobile Armor จำเป็นต้องใช้ Action Base ช่วยค้ำในการทรงตัวครับ สินค้าตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 3,960 เยน มาดูที่ HG ตัวต่อมากับ 1:144 Rig Diaz Mobile Suit จากเรื่อง Mobile Suit Zeta Gundam ครับ การออกแบบชิ้นส่วนเกราะภายนอก ต้นแขนขามีการเพิ่มรายละเอียดใหม่ครับ รอยข้อต่อแขนขาแบบใหม่สามารถเคลื่อนไหวได้มากยิ่งขึ้น ทำให้เราจับโพสท่าได้หลายรูปแบบ ในส่วนของอาวุธที่แถมเข้ามาก็จะมีตัว Clay Bazooka Beam Pistol Beam Saber ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,090 เยนเท่านั้นครับ เรามาดูกันพลาตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันครับ กับ MG 1:100 Gundam Base Limited Full Armor Double Zeta Ver.ka Titanium Finish กันดั้มรุ่น Limited ที่ทำให้ตัว Full Armor Double Zeta มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ในการออกแบบชิ้นส่วนจะเป็นสีไทเทเนียมทั้งตัวครับ ส่วนของเสาที่หัวและลายบนตัว Mega Cannon ก็จะใช้เป็นสีทองเพื่อเพิ่มความหรูหรา เวลาเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆ ส่วนของเกราะก็จะขยับตามด้วยครับ part เกราะของ Double Zeta ตัวนี้เราสามารถที่จะปลดออกได้ทั้งหมดครับทำให้เห็นเป็นอีกรูปร่างหนึ่ง ด้วยการออกแบบชุดเกราะและอาวุธจากคุณคาโตกิเนี่ยทำให้กันพลาตัวนี้ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ด้วยความหรูหราและดีไซน์ที่สวยงาม นับเป็นกันดั้มอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บไว้มากๆครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงสักหน่อยครับ อยู่ที่ 24,200 เยน จำหน่ายวันที่ 8 สิงหาคมนี้ครับ ปิดท้ายกันด้วยงานจากวันพีซกันครับ กับอิจิบันกุจิเซตใหม่ One Piece Full Force กับเซตตัวเอกจากภาควาโนะคุนิอีกเช่นเคยครับ เริ่มที่รางวัล SP ตัวที่น่าสนใจที่สุดของชุดนี้ครับ กับจักรพรรดิไคโดแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร ที่มีรายละเอียด detail การลงสีส่วนของกล้ามเนื้อ และรอยสักที่สวยงามมาก ท่า pose ที่ดูดุดัน พร้อมกับอาวุธกระบองเหล็กขนาดใหญ่ครับ ตัวไคโดเนี่ยเป็นตัวที่น่าเก็บมากๆของชุดนี้นะครับ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 19 เซนติเมตร รางวัล A ก็จะเป็นลูฟี่ มีส่วนสูงอยู่ที่ 13 เซนติเมตรครับ รางวัล B จะเป็นโซโลที่มาพร้อมกับดาบครบทั้ง 3 เล่มแล้วนะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 19 เซนติเมตร ส่วนรางวัล C ก็จะเป็นซันจิครับ ส่วนสูง 19 เซนติเมตรครับ มีเอฟเฟกต์ไฟติดที่เท้าอีกเช่นเคยครับ รางวัล D จะเป็นทาฟังก้ารอครับ ส่วนสูง 20 เซนติเมตร ส่วนรางวัล E จะเป็นซาโบครับที่มีส่วนสูงอยู่ที่ 20 เซนติเมตร ซึ่งซาโบเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในภาคของวาโนะนี้นะครับ เราต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะมีโผล่ออกมาหรือเปล่า ในส่วนของงานรัดวันตัวแรกก็จะเป็นลูฟี่ครับ ข้อแตกต่างจากรางวัล A คือตรงหมัดขวาที่เป็นฮาคิและมีเอฟเฟกต์ไฟเสริมขึ้นมาเพื่อเพิ่มความดุดัน และ Last One ตัวที่ 2 กับทาฟังก้ารอครับ ที่เป็นชุดสีจากเดิมที่เป็นโทนสีดำทั้งชุด เปลี่ยนมาเป็นโทนสีสดใสครับในชุดสีฟ้าและสีเหลืองแทน สินค้าชุดนี้จะเริ่มปล่อยให้มีการจับรางวัลในช่วงวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการอัปเดตรายการฟิกเกอร์ใหม่ๆที่ออกมาเดือนนี้กันนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรออกมาใหม่อีกก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วย เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ